โอเคครับวันนี้จะมาสอนแปลงแมป MLO เป็น SP นะครับ ก็โหลดโปรแกรมนี้มาครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ครับ แล้วก็ไปหาแบบ MLO แบบไหนก็ได้ครับ ที่เราต้องการ นี่ผมก็เอาแมปโบลิ่งนะครับ แล้วก็โหลดมาเลยพอโหลดมาเสร็จนะครับ แล้วก็เอา DLC Pack อะแตกไฟล์ขึ้นได้แบบนี้ ก็เอาแบบที่เราต้องการครับมา ลากไปเลย แล้วก็ แตกไฟล์ครับ ได้ไฟล์นี้มา อย่างแรกเราจะทำ DLC Pack ก่อน ไปเข้ามาใน DLC Pack Creator นะครับ แล้วก็ DLC Creator .exe ยืนยันการเรียกใช้ นี่นะครับ มันจะขึ้นมาเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็ไปเลยครับ ก๊อปชื่อนี้มานะครับ โอเค DLC list item อันนี้ให้เรียกเป็นแมปนะครับ มันจะแปลงได้ทั้งแบบรถกับแมปนะครับ ยานพาหนะ ก็สร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมาครับ นี่ แล้วก็ DLC list item กดไป create แล้วก็เลือกครับ เอกสาร เลือกไฟล์ว่าของไอ้โฟลเดอร์เนี่ยอยู่ไหน เรียบร้อยครับ ก็แค่นี้เลย มันจะมีโฟลเดอร์อันนี้มาอยู่ในนี้ ต่อไปครับ ให้ทุกคนเปิด OpenIV ขึ้นมาสักครู่นะครับ ไปที่ mod อัปเดต x64 DLC Pack แล้วก็เอาแบบตัวนี้ไฟล์ตัวนี้ครับลากลงไปเลยจะอยู่ในนี้ให้เข้ามาให้คลิกเข้ามานะครับ แล้วก็ DLC x64 level GTA 5 เราจะมา Metadata ก่อนครับ แล้วก็ไปที่ไฟล์ map ครับ ดูชื่อ Metadata นะครับ ให้ใช้แค่ YMF YMAP แล้วก็ YTYP นะครับ YMAP YMF YTYP นี่แค่นี้ แล้วอันบนคือ YDR YDN YTYD นะครับ วิธีสังเกตนะครับ เอาง่ายๆเลยคือ มันจะแบบ ไอที่มันไม่ใช่ Data มันจะแบบมันจะมีสีอ่ะแล้วก็ ถ้าเป็นแบบ Metadata มันจะเหมือนไฟล์เอกสารอะไรสักอย่างอ่ะ นั่นแหละ แล้วก็ออกมาครับแค่นี้เสร็จแล้ว แล้วก็ ก๊อปชื่อครับ ไปที่ update.rdf common data DLC list ครับ แล้วก็ ก๊อปมาแล้วก็วาง แค่นี้แหละครับ แล้วก็เซฟแค่นี้ ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวลองเข้าไปดูในเกมกัน ครับ เข้ามาในเกมนะครับ เราจะไปดู จะอยู่ ตรงนี้ ปะวะ นี่ครับ เห็นไหม เดี๋ยวหนึ่งเราแมปมาเลือกกัน นี่นะครับ ก็
Howdy.
ต้อง ได้ปะ
I need a
นี่นะครับ ก็เข้ามาได้ เดินได้เลย นะครับ อันนี้ก็คือลงติดแล้วนะครับ ใครจะเอามาถ่ายรูปก็แล้วแต่เลย นะครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ